สวัสดีอย่างเป็นทางการไม่ใช่เจ้าเก่าราเดิมแต่อย่างใดกับ เซช battle dot com ชื่อมันบอกอยู่ว่าเป็น ซี เอส ครับผมเวลาคุณที่จะทำการฝากนะครับผมนะมาที่ Wallet อย่างที่พี่ชายผมบอกเตือนเสมอไม่ควรที่จะเล่นแต่ถ้าจะเล่นอย่าลืมครับผมนะโค้ด PDN ยัดเข้าไป apply จะได้เป็นเรื่องของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรี e-sport เวลาผม deposit แต่ละครั้งผมก็จะใช้ สอง แบบรูปรูปแบบแรกคือเป็นเรื่องของอ่า skin Cs ทู skin Cs ทู เนี่ยผมพูดก่อนนะครับถ้าหากว่าคุณทำการฝากคุณต้องใส่ลิงก์เทรดด้วยลิงก์เทรด ยู อาร์ แอล นะอย่าลืมแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นเรื่องของ credit card อันนี้มาสเตอร์การ์ดผมก็จะยัดเอา ส่วนใครที่ expert หน่อยสามารถฝากไปเรื่องของ Bitcoin ได้หรือว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับผมโอเค ผมบอกก่อนว่าทาง ซี เอส battle dot com มันมีหลายโหมดหลายเกมมาก ไม่ใช่แค่ Battle มีทั้ง Cash Double Coin Flip อะไรต่างๆนานา แต่ผมจะไม่ลง detail ตรงนี้เยอะ ผมจะมาพามาลงเป็นเรื่องของ detail Case Battle นะครับผมก็คือเป็นเรื่องของเกมโหมด Battle นั่นเอง มันฮอตสุดตอนนี้ความเดือดของมันคือกล่องแม่งแบบคือง่ายๆความเจ๋งของที่นี่คือมันสามารถที่จะเทรดเหรียญได้ด้วย สมมติว่าคุณอยากจะให้เหรียญ ไอ เอ็น วี อย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมคุณกดไปโปรไฟล์มัน แล้วคุณสามารถที่จะ ship เหรียญให้มันได้เนี่ยว่าว่าคุณจะ ship ให้เท่าไหร่ครับผมนะเรา ship user ไปแล้วก็เอ่อบอกไปว่าให้เท่าไหร่ครับผมนะคุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยพิมพ์ชื่อแบบไซโกใช่ไหมนากิสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะขึ้น แล้วก็ ship ให้ได้อย่างเงี้ยคือคือความเดือดเลยนะครับผมอันนี้คือความเดือดของทาง ซี เอส Battle ครับผมเป็นรูปแบบของการเทรดแล้วก็ขายเหรียญได้นะสามารถขายเหรียญให้กันและกันได้ แต่เวลา withdraw นะผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียหรือเปล่า ผมมองว่ามันอาจจะเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย แต่พูดกันตรงๆว่า ถ้าสมมติคุณ withdraw คุณสามารถ withdraw ได้เป็นเรื่องของคริปโตนะครับผมนะเออ withdraw เป็น Ethereum เป็น Litecoin ได้เลยนะครับผมนี่คือความเดือดนะครับผมนะนี่คือความเดือดเลยนะครับผมเวลาคุณถอนนะเออคุณถอน Ethereum Litecoin ความจริงจะมีถอน ยู เอส ดี ที ด้วยนะครับผมนะโอเค อย่าลืมมาถึงเริ่มแล้ว promo code ครับผมนะ PDN ครับผมนะอันนี้ขอย้ำอีกรอบ ขออนุญาตย้ำอีกรอบ แล้วก็เป็นเรื่องของ free coin อันนี้เขาจะมีเป็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆ นานาให้เราได้ทำการมาทำกัน อย่าง Affiliate Code เนี่ยคุณก็ใส่ PDN ไปมันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ไง มัน easy อยู่แล้วไงนะครับผมนะเออแล้วก็มีเป็นเรื่องของ Join Group Steam Link Discord อะไรเงี้ยคุณก็ไปทำตามของเขานะเขาจะปลดล็อกเป็นเรื่องของ สอง เหรียญฟรี e-sport เลยนะครับได้ได้เหรียญฟรีอ่ะไปที่ Case Battle กันนะผมนะ <laughs> ผมบอกก่อนก่อนที่จะมาทำการสร้างเคสแม่งเดือดเหี้ยสิ่งที่ผมชอบเลยคืออะไรอ่ะสิ่งที่ผมชอบคือ เดี๋ยวผมขออนุญาตคลิกขวาแล้วก็ทำการแปลภาษานะครับผมนะโหมด Battle แม่งมีเยอะมากด้านซ้ายมือตรงนี้ Fast Mode เนี่ยน่าจะรู้จักรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ถ้าหากว่ารู้จักกับ ซี ซี เค คือ Fast Work คนละเจ้าเดียวกันนะครับอันนี้ Fast Mode คือความไวเหนือแสงความเร็วเหนือแสงครับผมนะก็คือเวลาเปิดมันฟุบฟุบฟุบแบบไม่ต้องรอนะอ่ะมาดูเป็นเรื่องของ Curse Mode กับ Terminal Mode ครับผมนะ Share Mode นี่น่าจะรู้ไปแล้วผมไม่ต้องอธิบาย Curse Mode เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของเหมือนโจ๊กเกอร์นะครับผมนะเหมือนเป็นเรื่องของ Underdog เลยนะเวลาใครเปิดได้น้อยสุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ แต่โหมด Terminal เนี่ยมันจะเอา ผู้ชนะที่เปิดกล่องสุดท้ายเลยเออมันจะเอาแบบวัดกันมึงเปิดมาได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่แม่งวัดกันที่กล่องสุดท้ายอันนี้คือเดือดมากผมอยากลองเล่นนะแต่เดี๋ยวผมมาคลาสสิกให้ดูก่อน เดี๋ยวแม่งจะแบบ มั่วซั่วไม่รู้ครับผมอันนี้ก็เป็นโหมดแชร์อ่าต่อไปเป็นเรื่องของแจ็คพอตนะครับผมแล้ว Apex และโหมดจำกัดนะครับผมนะ Apex กันละกันโหมด Apex เนี่ยคือทีมที่ได้รางวัลส่วนบุคคลสูงสุดเนี่ยจะเป็นผู้ชนะแล้วก็เป็นเรื่องของโหมดแจ็คพอตก็คือเวลาเล่นกันจนจบแล้วปุ๊บ แม่งจะหมุนแจ็คพอตอีกทีว่าใครเป็นคนได้ใครเป็นคนชนะแม่งโหดมากอันนี้ผมบอกเลยนะครับผมนะต่อไปเป็นเรื่องของโหมดจำกัดครับผมโหมดการต่อสู้ โหมดการต่อสู้ผมชอบตรงไหนรู้ป่ะอ่ะผมอธิบายให้ฟังโหมดจำกัดก่อนโหมดจำกัดคือในแต่ละรอบจะมีผู้ถูกคัดออกหนึ่งคนอันนี้โหดมากผมบอกเลยผมไม่เล่นนะแล้วก็โหมดการ์ดต่อสู้เนี่ยโหมดการ์ดต่อสู้ภาษาอังกฤษก็คือเป็นเรื่องของ Battle Card Mode ครับผมนะจะเพิ่มเงินรางวัลของคุณเป็นทวีคูณในรอบสุดท้ายหมายความว่าไงรู้ไหมหมายความว่ามันจะมีกล่องนี้มาให้นี่กล่องนี้กล่องนี้เนี่ยมันจะมีต่ำกลางสูงใช่ไหมก็คือ low normal แล้วก็ high ถ้าคุณเลือก medium เนี่ย mid เนี่ยนะครับผมนะมันจะมีโอกาส drop แบบคูณสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเลือก high เลยคือผมมั่นใจว่าหลายๆคนเลือกน่าจะ high อยู่ละ high risk high return ไงแม่งมีโอกาสคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติคุณเปิดได้หนึ่งร้อยดอลลาร์แม่งคูณอีกร้อยอันนี้แม่งบ้ามากแม่งกล้าทำโหมดนี้มาครับผมนะคือแบบแม่ง gambling แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคือแม่งมอมเมาอ่ะง่ายๆพูดกันตามตรงนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของ Twitch Mode Twitch Mode เนี่ยก็คือจะเป็นเป็นเรื่องของเปิดเผยผู้เล่นทีละคนในแต่ละรอบแล้วมาสนุกกันให้สุดสุดเหวี่ยง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันแต่ ถามว่าดวงดีดวงซวยตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกำลัง curse mode อยู่คือกำลังดวงซวยอยู่แล้วก็เป็นเรื่องของ Battle Card ด้วย นะผมจะเล่น Battle Card ด้วยครับผมแล้วก็สามารถเล่นได้แบบสาม วี สาม นะครับผมข้างบนเนี่ยตัวเลือกเห็นไหมครับผมผมเอา high เลยนะเพราะมีโอกาสได้คูณร้อยอะไรเงี้ยนะครับผมผมเริ่มไปที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมถามว่าพันเหรียญเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับผมนะอ่ะมาดูกันพันเหรียญเนี่ยถ้าถ้าตีไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าดอลลาร์นะครับผมนะอ่ะผมตีไปเจ็ดร้อยยี่สิบห้าคูณกับสามสิบสองแล้วกันก็คือ สองหมื่น นะอ่ะเราเริ่มวันที่ สองหมื่นสามพัน บาท ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะแล้วก็อันนี้มีโหมดเป็นเรื่องของโหมดยืมด้วยนะผมบอกก่อนด้านซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ฟลายเงินทุนด้วยครับผมนะเออ spin พิเศษ ด้วยนะครับผมนะเออ auto bot ด้วยอะไรเงี้ย auto bot นี่คือยังไงผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนใส่ bot เข้าไปอะนะเออใส่ bot เข้าไปสู้อะไรเงี้ยอ่ะผมเอามานี้ก่อนเดี๋ยวค่อย add bot เอง อ่ะมาดูผมจะเล่นแบบใจเย็นๆนะถ้าถ้าผมแบบ ทุ่มหมดอาจจะจบคลิปเร็วอะไรเงี้ยผมก็กลัวนะครับผมนะอ่ะมันจะสามารถปรับการตั้งค่าได้ทางนี้อันนี้คือสูงสุดอ่ะไปต่ำไปไปต่ำสุดเอาต่ำสุดไปสูงสุดแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อยู่ที่กล่องประมาณเริ่มเริ่มน้อยๆก่อนเลยแล้วกันเนี่ย คือความเจ๋งมันจะมีให้เลือกด้วย low risk medium risk high risk แต่สำหรับผมมันไม่ได้ low อยู่ละผมความเสี่ยงความเสี่ยงต่ำคือทำให้คุณมีโอกาสที่จะ risk ได้เหมือนกันนะแต่มันก็ยากนิดนึง นะอ่าผม medium risk แล้วก็ประมาณสักอ่าสิบดอลละกันผมเล่นแบบสิบดอลขำๆกล่องสิบดอลอ่ะมาดูกันว่ากล่องสิบดอลของ medium risk เนี่ยมีโอกาสได้อะไรบ้างเห็นไหม มันจะมีโอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่ง ไอ้เจ้าโอนิด้วยเป็นออฟโอนิอันนี้นะครับผมเนี่ยเราเลือกไปคือมันเจ๋งมาก ผมพูดตรงว่าแม่งเจ๋งจัดแต่ผมเล่นมา high risk ครับผมนะแล้วก็กล่องยี่สิบเอายี่สิบดอลขึ้นแล้วกันนะเอาสิบแปดดอลขึ้นอ่ะเนี่ยมาดูกล่อง Queen ครับผมนี่ดูดิท่านผู้ชมแล้วกล่องแม่งเท่จัดครับผม สามจุดห้า อันนี้ถือว่าเป็น high เหรอวะผมมองว่าไม่ high เลยเว้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยคือ high อยู่อย่างเงี้ยคือน่าสนใจอยู่ครับผมนะอ่ะผมก็ เนี่ยดูไปเนี่ยกล่องใหม่ด้วยเนี่ยอู้มีได้โอกาสได้ karambit แต่มัน ศูนย์จุดศูนย์ไงมันยากอยู่อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดู add ไปหนึ่งกล่อง นะครับผมนะอ่ะกล่อง เอ็ม โฟร์ เนี่ยโอ้โหมีโอกาสได้ตึงๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะเราก็กดไป add ไป นะเราก็ add ไปนะอู้ Butterfly อู้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยแม่ง high risk ของจริงอันนี้คือ high risk แท้เลยของแท้เลย นะครับผมโอเคเราเลื่อนไปสักประมาณสี่สิบแล้วกันเล่นแบบเบาๆนะครับผมนะอ่ะไป Fade บ้างอ่ะอ่ะ Fade มีอะไรบ้างมาดูก่อน Fade มีโอกาส drop เป็นเรื่องของถุงมือกับบ้านแตกเฮีย แล้วก็เป็นเรื่องของ Fade Away อันนี้โอ้อันนี้ Fade ครับผมนะเออมีเอาเอา for บัตนะผมเรียกผิดเมื่อกี้แล้วก็โอเมก้าทรี โอ้โอเมก้าทรีก็มีโอกาสได้ตึงครับผมนะ Bright Green ครับผมนะอุ้ยแม่ง green จริงอ่ะมันคือมัน Green Tree กับ Coral Coral เนี่ยมีโอกาสได้ตึงจัดนะเอาตรงๆนะครับผมนะตึงจัดเลยครับผมนะอ่ะสามสามสามผมเล่นมันดับแรกก็สามสามสามก่อนแล้วกันเบาๆแล้วกันนะครับผมนะสาม วี เอส สามนั่นเองนะครับผมนะเอออ่ะเดี๋ยวมาทำการลอง test Go Lotus การ Skate Battle ครับผมนะปึ้งอ่ะเราอยู่ซ้ายแล้วก็เราสามารถที่จะ call bot เรียกได้เลยแต่ถามว่าจะมีคนเล่นไหมมันมีคนเล่นกับเราแน่ๆนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะมาจอยเป็นเรื่องของ giveaway ตรงนี้ด้วยเห็นไหมซ้ายบน เออคุณสามารถมาจอยเพื่อที่จะเอาแบบเงิน drop แต่ละวันแต่ละรอบได้นะครับผมอันนี้ โอเคมาทำการ call ไปครับผมหนึ่งครับผม call สองครับผม call สามครับผม call สี่ครับผมคนหนึ่งไม่มีใครมาวัดกับกูเลยอ่ะมันดึกก็ด้วยน้ำตีสี่สี่สี่นาทีดูเวลาดิโคตร bug อ่ะมากู call เกลี้ยงเลยวัดใจกระบอดในไม้แรกแทรกเคโลครับผม มาครับโหเสียงโคตรเพราะอ่ะสกีตโตโต เฮ้ยกูดวงซวยแล้วกูเสือกมาดวงดีก่อนเลยอีเหี้ยเอ้ยบันไลไส้แล้วเออ เอ เค เอ เค เบาๆก่อน เอ เค เบาๆ โอเคเบาๆอันนี้เบาอันนี้ถือว่าเบาถือว่าเบากูเล่นแบบ curse ด้วย จบแล้ววัยรุ่นเอ้ยกูโดนก่อนเลยมาถึงกูโดนก่อนแล้วอ้าว โอเคเบาเบาอยู่เบาอยู่เบาเบาสฮาวลีอยู่เบาสฮาวลีอยู่เอ้ยโอ้นายวิทย์ เชี่ยแล้วนายวิทย์หมดนายโอ้นายวิทย์แบบเก่าห้าดอลค่อนชั่วถ้านายวิทย์แบบใหม่นะกูขี้แตกแน่โอ้ย ยังเบาๆอยู่ยังเบาดีนะกูไม่ได้ทุ่มหมดถ้ากูทุ่มหมดกูเสียเลยเฮ้ยมันมันโอ้มันเลยมันเลยโอ้มันเล่นแบบ ระบบมันมีเลยนะมันมันมีเผื่อนะต้องเผื่อนิดนึงครับปุ๊บเอ้ยโอ้เสียวว่ะ เฮีย high risk ไม่เป็นอย่างนี้เหรอวะเฮียจัดเลยเอาจริงๆท่านผู้ชม เอออือ เออมาอุ้ยมันมีมาร้อยแปดสิบโอเคโอเคสวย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 เออมันได้มันได้มันได้เออ มาดิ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 เยี่ยมาดิมาดิเออกิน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 เอ็กซ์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 ฮันแมนฮันแมนมาดิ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 เยี่ยเยี่ยมาดิมึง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 เอออย่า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  ruby what the fuck ruby เฉยเชี่ยแบบแบบถูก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 ดูคูณคูณคูณหนึ่งเราเสือกคูณหนึ่ง เราโดนแดกครับผู้ชม ดวงซวยอ่ะคือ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  คือยังไงอ่ะ ท่านผู้ชมยังไงวะ คือยังไงกูโดนก่อนเลยมาถึงกูโดนได้ไงวะ ฮะเวลน ไอ้เหี้ยกูโดนเฉยเลย เหี้ยกูโดนเฉยเลย สามร้อยแรกกูโดนก่อนเลยไม่เป็นไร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  รอบนี้เราเมื่อกี้ดวงซวยคือเราได้มากกว่าใช่ปะ ไอ้เหี้ยกูหลอนไปแล้วอ่ะกูหลอนไม่ได้มากกว่าเฉยอ่ะ ฮะ terminal mode คือยังไงวะโอ้เซ็งว่ะตอนหลังมันคูณหนึ่งเลยแพ้เหรอวะ ใช่เหรอวะ ฮะเอาการ์ด high risk มาเหมือนเดิมครับผมนะอ่ะสาม vs สามเหมือนเดิมอ่ะเลือกกล่องมารอบนี้ที่ผมเล่นแบบ fucking high risk กับผมนะมาเออเอามาดูเฮ้ยกล่องไม้ครับโอ้โอเคไม้ครับมาหน่อยเว้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เว้ย emerald สิกระทะเว้ยเอ้า หายหมดเลย emerald อ่ะงั้นกูเอา emerald ล้วนเลยมากูเอาไปเล่าห้ากล่องมึงวัดกับกูมา ยืมสี่สิบมึงมาปะ ถ้าพร้อมแล้วครับผมนะเราดวงสวยเว้ยดวงสวยเว้ยแล้วก็เป็นเรื่องของ Battle Card มาเฮ้ยดวงดีดวงดีผู้ชนะดวงดีผู้ชนะมามาสามสองหนึ่งเริ่ม ดวงดีผู้ชนะมึงมาเลยเออคอไปดิ คอไปดิขอแบบคนหนึ่งที่แม่งใจรักอะกล้าวัดอะกูมีปะ <laughs> เอาจริงกูกูจะมือสั่นเลยมันจะมือสั่นมือสั่นสามสองหนึ่งไปครับผม ต้องเชียร์ให้เราแพ้เอ้ยเชียร์เราชนะรอบนี้เราดวงดีเว้ย โอเคเราถุงมือก่อนเราถุงมือก่อนโอ้มันมีดก่อนเลยแม่ง rush code ก่อนเลยโอ้ยแต่เราถุงมือโอเคสวย ของของเราแพงกว่าของเราแพงกว่าเราถุงมือกับ rush code โอ้แต่มันสามเล่มเฮ้ย เออแต่แต่เราเราเรามีเรามีเรามีแรงเรามีแรงเรามีแรงอุ้ยเราเราบายโยเราบายโย เราเราสามเราสามสวยสวยบายโยบายโยบายโยดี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 บายโยโอ้โหมันอย่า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 เหลืองอย่าเหลืองโอ้ถ้ามันเหลืองมากูกูกูแป้วเลยเฮ้ยมันใครใครมากกว่ากันมั้ยเนี่ยเริ่มเสียวแล้ววะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเสือกชนอีกเหี้ยละคูณละกูขอคูณกูขอคูณ กูขอคูณกูขอคูณมันคูณสองกูแพ้ งวดนี้แม่งโดนหนักนะ ช่วงนี้กูโดนหนัก ถ้าพูดกันตามตัวช่วงนี้โดนหนักก็ สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมโค้ด PDN ขอบคุณจากใจจริงที่รับโดนจบเดี๋ยวงวดหน้ามาเจอกันกูจะคลา comeback เอาจริงเดี๋ยวพี่หยีไปด้วยพี่หยีแม่งหลับไงเนี่ยทักไปล่าสุดเนี่ย ทักพี่หยีไปล่าสุดเนี่ย เนี่ยเห็นปะ สิบเจ็ดนาทีเนี่ยไม่ตอบเนี่ยแปลว่าหลับไง เออขอคนละกำลังใจแค่นั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ